ในแง่บวกนะเรามองโลกในแง่บวกพรบน้อยเราก็เลยไปขาย ให้บริษัทอื่น เอาพูดแบบเห็นภาพนะแต่ไม่ได้บูลลี่อะไรใครสมมติเราไปขายให้บริษัทเอเชียเขาปิดไปแล้วเราไปขายให้เอเชียเพื่อจะได้ค่าคอม150 บาท แต่เชื่อไหมพอเราขายพรบให้รถเก๋งคันนี้ รถเก๋งคันนี้เราขายพรบให้เขาให้บริษัทเอเชียไปได้เงินค่าคอมมา150 บาท พอเราจะไปขายประกันของมิตรแท้ให้กับรถคันนี้ ส่วนมากรถคันนี้จะไม่ซื้อ เพราะพรบคุณจะขายให้เอเชียเลย ถูกไหมส่วนมากคนลูกค้าจะไม่ซื้อนะแปลกมากลูกค้าจะไม่ซื้อ จะซื้อแต่พรบ แต่ถ้าเรามองโลกในแง่ดีนะเราคิดบวกนะพรบรถเก๋งคันนี้ได้51 บาท ก็ไม่เป็นไร เพราะเราจะขายประกันให้เขาด้วย เราขายประกันชั้น1 2 3มันก็ได้อีกหลายร้อยบาทหรือถ้าเกิดเป็นชั้น1ก็ได้อีก1,000 กว่าบาท รวมกับตัวนี้มันก็ 2-3 พันบาทมันก็ได้1,000 กว่าบาท 2,000 ถ้าเราคิดอย่างนั้นนะถ้าเราคิดอย่างนั้นนะทุกคนจะขายได้เพราะถ้าคุณมีความ มั่นคงในบริษัทว่าเฮ้ยพรบเราคุ้มครองทุกอย่างเหมือนกันแต่ค่าครองอาจจะน้อยแต่ถ้าพี่ซื้อพรบกับผมแล้วพี่ซื้อประกันกับผม เวลามีปัญหานะครับ เวลารถมีอุบัติเหตุ บริษัทมิตรแท้จะดูแลทั้งสองด้านเลย ด้านที่หนึ่งพรบต้องทำงานก่อน มีผู้บาดเจ็บล้มตายค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่พรบทำงานพรบทำงานเสร็จประกันทำงานต่อ ใช่ไหมครับและเวลาการติดต่อประสานงานก็ง่ายคุยกับคนเดียวเลย แต่ถ้าเกิดว่านี่คุณไปทำกับเอเชีย เอเชียก็ต้องทำงานก่อน พอดีเอเชียล้มไปเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีคนทำงาน บริษัทจะออกลักษณะนี้เลยนะครับถ้าพรบไม่ทำงาน ประกันไม่ทำพรบต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อนประกันถึงจะทำต่อ เข้าใจไหมครับดังนั้น บริษัทนั้นล้มไปแล้วไม่มีคนทำมันก็ค้างตึงอยู่ประกันก็ทำไม่ได้เพราะพรบยังไม่ทำ แต่ถ้าทำมิตรแท้อย่างเดียวพรบก็เคลมคนนี้ประกันก็เคลมคนนี้บริษัทเดียวดำเนินเรื่องเดียวลูกค้าก็สะดวกสบายไม่ต้องทำหลายเรื่องถ้าเราคิดอย่างนี้นะมันจะทำให้ว่าเรื่องพรบ50 บาท60 บาทหมูหมูเพราะเราไม่ได้กะเอาพรบเรากะเอาประกัน เรากะเอาค่าคอมประกันแต่ว่าพรบนี้เป็นตัวเชื่อมให้คุณมาเป็นพรรคพวกผมให้คุณมาทำกับผมก่อนพี่ ประกันพี่จะหมดแล้วนะเพราะบางทีพรบประกันมันหมดไม่พร้อมกัน ทำพรบผมได้51 บาทแต่พอถึงเวลาพี่ประกันพี่จะหมดแล้วนะ พี่พรบผมก็ดูแลพี่ประกันพี่เขาก็พรบก็ซื้อคนนี้ประกันก็ซื้อกับคนนี้ก็ได้ มันก็ความหมายคือมันง่ายขึ้น ถูกไหมครับนะ บางคนมีนะโอ้พรบคุณยังขายบริษัทอื่นเลยแล้วคุณมาขายมิตรแท้ทำไมนั่นนี่ลูกค้าพูดอย่างนี้นะเราก็จะตอบออกเราก็จะไปไม่ได้นะครับดังนั้นเรื่องพรบกับเรื่องประกันเนี่ยพรบแค่นี้อย่าไปซีเรียส เขาเรียกว่าค่าขนม วันนี้ได้ค่าขนมแล้วพรบมันขายง่ายไงพรบนี่ทุกบริษัทคุ้มครองเหมือนกันราคาเดียวกัน ทุกบริษัทเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคนซื้อจะซื้อที่ไหน ไม่มีหรอกว่าเอ้ยไปซื้อพรบบริษัทนั้นบริษัทนั้นคุ้มครองมากกว่าบริษัทนั้นถูกกว่าไม่มีนะเท่ากันหมดเลย นะครับดังนั้นทุกคนต้อง mindset นะ เราจะต้องขายพรบมิตรแท้เพื่อเขาทำพรบมิตรแท้แล้วต่อไปเขาซื้อมิตรแท้ประกันมิตรแท้ก็ง่ายเพราะเขาทำกับเราแล้วจริงไหมไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ เนาะนี่ครับเอามาดู รถ6คันที่ผมบอกเนี่ย นะครับนี่รถ6คันที่เราขายแล้วกินง่ายๆเลยไม่ต้องไปหากินยากๆรถตู้ วิ่งส่งข้ามจังหวัดไม่ต้องเอา รถพ่วงบรรทุกหนักวิ่ง3ตอน4ตอนไม่ต้องเอากินยากไม่อร่อย นี่18ล้านคันเนี่ย นะ18ล้านคันไม่เอาจะเอาไอ้3ล้านคันนี่แหละเอากินยากๆไม่ต้องเอานะดังนั้นเห็นไหมครับอีโก้คาร์10,000 กว่าบาทได้ค่าคอม 1,600 เก๋งเล็ก10,000 กว่าบาทได้ค่าคอม 1,900 นะครับ เก๋ <coughs> งกลางค่าคอม 2,100 เก๋งใหญ่นี่เขาเรียกส่วนมากเป็นรถประจำตำแหน่ง ค่าคอม 3,000 ปิกอัพค่าคอม 2,000 7ที่นั่งค่าคอม 2,000 กว่าบาทค่าคอมตัวนี้จะมากจะน้อยอยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่เบี้ยนะ ถ้ารถใหม่ๆอะไรหน่อยค่าเบี้ยก็สูงถ้าเก่าๆหน่อยค่าเบี้ยก็ต่ำก็ค่าคอมก็จะลดลง แต่ขายแค่4ตัว6ตัวนี้แหละครับพอแล้ว แถวบ้านเรารถปิกอัพกี่คัน ใช่ไหมครับคนทำงานรถ อีโก้คาร์กี่คันเยอะ นะครับหรือ SUV กี่คัน นะ ถ้าใครได้จริงขายให้พี่หมูแดงให้ได้สิ พี่หมูแดงผมมาทำธุรกิจนี้ใหม่ซื้อกับผมเถอะ ถ้าพี่หมูแดงซื้อนะผมจะสู่พกเลยนะบอกคนนี้เก่ง เพราะว่าพี่หมูแดงเขาก็สมัครแล้วไง
เขาเป็นตัวแทนนะพี่
แล้วคุณขายได้แสดงว่าคุณฝีมือนะลองขายดูแล้วผมจะให้เสื้ออย่างนี้ตัวหนึ่งใครขายได้
ใช่ครับ
แสดงว่าตัวเองฝีมือดิ
มันก็ต้องมีคนเหนือคนนะพี่
นะครับนะอันนี้พูดให้เห็นภาพเนาะนี่จริงๆที่ทุกคนควรถ่ายรูปนี้ไว้นะนี่ค่าคอมที่เราจะได้วันหนึ่งเราตั้งเป้าเลยถ้าใครต้องการรายได้เพิ่มรายได้เสริมผมจะขายปิกอัพเดือนหนึ่ง4คัน4คันได้ค่าคอมเท่าไหร่แล้ว 8,000 แล้ว แล้วผมจะขายอีโก้คาร์สัก2คัน2คันก็ 3,000 แล้ว
เอา
ก็ 8,000 ก็ 11,000 พอไหม เราต้องดูตรงนี้นะครับนี่ ตัวนี้คือตัวตอบโจทย์ ว่าเราต้องการรายได้เพิ่มรายได้เสริมต่อเดือนเท่าไหร่ แต่ถ้านั่งอยู่เฉยๆแล้วเงินไหลมาไหลมาไม่มีนะธุรกิจนี้ยังไม่มี ผมหาอยู่ ผมก็ดูอยู่นะว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วเงินเข้ามาเดือนละ 200,000 300,000 เนี่ยผมหายังไม่มีนะตอนนี้มีแต่ธุรกิจนี้ต้องขาย ธุรกิจนี้ต้องขายแต่ ไม่ต้องลงทุนนะครับ ผมไม่ได้พูดเรื่องเงินลงทุนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคุณเอาเอกสารอะไรไปคุณก็ขาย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 ไอ้มองมองลงอยู่นิดนึง นะอาจจะแง่อ่านหนังสือสอบแง่ไปอบรมอะไรอย่างงี้นิดหน่อย นะครับนี่ก็คือรายได้ที่คุณต้องการตอบโจทย์ได้เลยเนาะ
อืม
อันนี้ ผมไปเร็วเลยเร็วสุด
เอาพักก่อนไหม
ไม่พักเอาให้จบเรื่องนี้จะจบละ
เอาละ
เนาะเอาให้จบไม่งั้นเดี๋ยวขาดตอน
โอเคโอเค
ก็คือ ถ้าเอาผมยกตัวอย่างพี่หมูแดงนะเพราะมันเห็นภาพก็คือพี่หมูแดงเนี่ย
เห็นภาพอยู่แล้ว
ถ้าพี่หมูแดงเขาขึ้นผู้ช่วยผู้จัดการการขึ้นผู้ช่วยผู้จัดการก็คือ step ที่หนึ่งเราสมัครเราเป็นตัวแทน เอ้ยไม่ใช่พูดผิดเราสมัครเราเป็นสมาชิก เราไปสอบและอบรม
เป็นตัวแทน
เราจะเป็นตัวแทน เราจะขายคนเดียวหรือจะให้ลูกทีมที่เราไปชวนมาขายด้วยก็ได้ให้มียอด 25,000 25,000 25,000 เว้น1เดือนเดือนที่4ประกาศขึ้นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ พอตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการหน้าที่ของเรา หน้าที่ของผู้ช่วยผู้จัดการจะต้องไปชวนคน แต่พอขึ้นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการเสร็จถามใจตัวเอง จะไป1หรือไป2ไป1คือ หารายได้เพิ่มรายได้เสริมไม่ต้องไปชวนใคร คุณก็ขายเลยคุณเป็นผู้ช่วยผู้จัดการคุณได้ 16% คุณก็ขาย ไม่ชวนคน เพราะโจทย์ของคุณคือหารายได้เพิ่มรายได้เสริม จบแล้ว
ไม่สนใจฟ้าดินละ
ชวนไปอบรมชวนไปประชุมไปไหนไม่ต้องไป เพราะผมจะขายอย่างเดียว แต่ถ้าคุณมาตรงนี้แล้วคุณตัดสินใจไปสอง ก็คือ ผมอยากจะได้รายได้เดือนละ 40,000 50,000 เดือนละแสน 200,000 500,000 ที่เขาได้กันนะเขาได้ยังไงผมจะลองทำดู นี่คือทางที่สองถ้าคุณตัดสินใจจะไปทางที่สองเมื่อไหร่ คุณจะต้องชวนคน นะครับบริษัทบอกว่าชวนอย่างน้อย3คน แต่3คนมันมีความเสี่ยง คุณชวนมา3คน พอดีคนนี้ถูกรางวัลที่1ไป30ล้าน
เขาเลิกเขาเลิก
เขาก็เลิก คุณก็เหลือ2 ขาดขาเล่นไม่ได้ดัมมี่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่สนุก
ครับ
คุณต้องหาขาเพิ่มขาเพิ่ม2คนนี้ก็ขึ้นไปไกลแล้วหามาใหม่ มันก็ไม่ทัน ดังนั้นวิธีแก้อย่าหา3ถูกไหมกูต้องหา5หา6ไว้เลยหรือบางคนถ้ามีคนเยอะเรามี network เรามีพรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะ หา10 ถูกไหม10ตายไป2ก็ยังเหลือ8ก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมแต่ถ้าหา3ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ไป1เหลือ2ต้องไปหาใหม่ มันก็จะเหนื่อยดังนั้นถ้าคุณมาทางที่2แบบพี่หมูแดงมาทางที่2คือต้องการ passive income ต้องการสร้างธุรกิจคุณจะต้องชวนคนให้แนะนำเลยอย่างน้อย 6 ถึง 10 คน บริษัทเขาเอาแค่3แต่เราหาไว้6หรือ10คน แต่ถ้าใครเชื่อผมมีถึง10เอา10ถ้าเอา10ขึ้นตำแหน่งง่ายมาก ขึ้นตำแหน่งผู้จัดการ 200,000 10 คนก็ทำคนละ 20,000 เยอะไหม 20,000 คือ2กรมธรรม์2กรมธรรม์ และ